อยากกินต้องได้กินกับบัตรเครดิตโลตัส ฮัลโหลพอสอมาสำรวจร้าน MJ Hotpot ตรงพระรามสามเตรียมตัวสำหรับวันรวมญาติในปีนี้ ความปังมันเริ่มตั้งแต่ทางเข้าร้านเลยค่ะ ปังที่หนึ่งเธอดูบรรยากาศร้าน ฉันนึกว่ามาคาเฟ่ มีห้องส่วนตัวด้วย วันนี้ฉันพาเพื่อนสาวสายกินสุดเนี้ยบมาเป็นกรรมการ ถ้าชี้ว่าผ่าน ฉันก็ให้ผ่าน เริ่มจากน้ำซุปก่อน ทีเด็ดต้องซุปหม่าล่าน้ำมันวัว เครื่องเทศแน่นๆ ส่วนนี่บาร์น้ำจิ้มยาวเป็นกำแพงเมืองจีนเลยจ้ะ บอกสูตรไว้ให้ปรุงตามด้วยนะอ่ะไปหนึ่งสองสามปรุงตามใจ หรือจะให้เขาปรุงให้ก็ได้จ้า เอาล่ะ มาเริ่มลงมือ เต็มโต๊ะจุกๆไปเลย ทั้งหมูทั้งเนื้อ วากิว เอ ไฟ ทะลงทะเลไส้เป็ด ผักใดๆ เขามีหมดเด้อ เห็นแล้วอยากจุ่มตามไปเลยค่ะอ่ะชิมไปหนึ่ง เป็นไง เป็นไง อ่ะเลิศวางถาดหนึ่ง น้ำจิ้มเขาก็เลิศไม่ว่าจะเป็นสูตรไหน หยุดไม่อยู่แล้วค่ะ เอาอีกคำชามชีกินดุเหมือนกันนะเนี่ยเลิศค่ะ มาถึงของหวานมั่ง เต็มปากเต็มคำเลยนะคะคุณเพื่อน ไม่ว่าจานไหนก็ให้สิบสิบสิบไปเลยจ้า ปังที่สองเซอร์ไพรส์ร้านนี้พาสัตว์เลี้ยงเข้าได้ด้วยจ้า ครอบครัวใครเป็นทาสหมาทาสแมว เธอเตรียมตัวรับคำชมจากอากงอาม่าและแม่สามีได้เลยทำการบ้านมาดี ปังที่สามด้วยความใจกว้าง มื้อนี้ฉันเลี้ยงเพื่อนสาวด้วยบัตรเครดิตโลตัส รับสันคอหมูคุโรบุตะเนื้อโคขุนใบพายไปเลย เมื่อทานครบ สี่พัน บาท ตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้านนี้ฉันให้ผ่านเลย มาเจอร้านปังโปรดีกันอีก กดติดตาม Lotus's Money Plus ไว้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ